สวัสดีครับผม ช่างโดมนะครับจากเพจร้านโชควรีบาดาลนะครับ มีทั้ง Facebook และ YouTube นะครับ สามารถกดติดตามได้นะครับผม วันนี้วันที่ 19 นะครับ กุมภาพันธ์ ปี 65 นะครับ เราได้มีโอกาสลงพื้นที่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับอำเภอขลุงนะครับ มาเจาะบ่อบาดาลขนาด 6 นิ้วนะครับ 6 นิ้วลงท่อกันพัง 4 นิ้วแบบนี้นะครับ ใช้ในสวนทุเรียนนะครับ ตอนนี้ทำการเจาะเรียบร้อยแล้วนะครับ ปริมาณน้ำถือว่าเยอะมากนะครับบ่อนี้ ตอนนี้เรากำลังใส่ปั๊มแล้วก็ทดสอบปริมาณน้ำให้ลูกค้าดูนะครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรกัน วันนี้นะครับ เราจะมาคุยว่า อย่างปั๊มไฟฟ้าเนี่ย อันนี้ผมเป็นเจาะพร้อมใช้น้ำนะครับ ไปใส่ซื้อปั๊มใส่ให้ลูกค้าด้วย แต่ปรากฏว่าพื้นที่ของลูกค้าเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องไฟนะครับ คือตรงนี้มันอาจจะเป็นใช้ไฟเยอะนะครับ เวลาใช้ไฟฟ้าเนี่ยปั๊มน้ำแทบจะไม่ขึ้นเลยนะครับ ซึ่งปัญหานี้น่ะ ทุกท่านที่อยากเจาะบาดาลนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ถึงจะไม่มีไฟฟ้านะครับ เราก็จะมีเครื่องปั่นไฟมาทดสอบให้นะครับ ในกรณีถ้าท่านจะใส่ปั๊มแบบนี้นะเป็นปั๊มไฟฟ้านะครับ ถ้าเป็นโซล่าเซลล์ก็แล้วไปครับไม่มีปัญหาพวกนี้ ก็คือเราจะใช้เครื่องปั่นไฟนะครับ ดูดให้ดูเลยแบบนี้นะครับ จะชั่วโมง2ชั่วโมงก็แล้วแต่หรือว่าจะนานกว่านั้นก็ ให้ท่านซื้อน้ำมันมาเติมเอานะครับ ก็แล้วแต่ความสะดวกแล้วก็อยู่ที่ระยะเวลางานที่เราจะอยู่ในพื้นที่นั้นด้วยนะครับ เราลองลูกน้ำให้ลูกค้าแบบนี้เราเอาขึ้นมาประมาณ 5,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับตอนนี้ ปริมาณน้ำดีมากครับลูกค้าพอใจมาก ใช้กับสวนทุเรียนประมาณ 2 ไร่นะครับ เจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลองน้ำให้แบบนี้นะครับ เช็คบ่อถล่มแล้วก็ เช็คความลึกเรียบร้อยครับบ่อนี้เราเจาะไป 30 เมตรนะครับ ประมาณ 32 เมตร เจอน้ำที่ประมาณ 20 กว่าเมตรนะครับ ปริมาณน้ำเป็นที่น่าพอใจอย่างยิ่งนะครับ ก็ฝากนะครับถึงใครที่อยากเจาะบาดาลนะครับสำหรับพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าเข้าไม่ถึง หรือว่าพื้นที่ไฟตกนะครับมันต่อไฟขึ้นไปบนเขาอย่างเงี้ยแล้วไฟมันตกเนี่ย เรามีอุปกรณ์ที่ช่วยท่านได้นะครับ ถ้าท่านอยากเอาน้ำขึ้นมาดูแบบนี้นะครับเราช่วยท่านได้ แต่ในบางพื้นที่ก็อาจจะไม่แรงขนาดนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เราหย่อนปั๊มตื้น การบางทีน้ำมันอยู่ลึกแล้วเราหย่อนลึกลงไปเนี่ย น้ำมันก็จะเบากว่านี้ แต่ เราประกันให้ในขณะที่ลูกค้าเพียงพอใช้นะครับ อันนี้เป็นขนาดท่อนิ้ว2นะครับก็ออกขนาดนี้ประมาณ 5,000 ลิตรต่อชั่วโมง ก็ฝากนะครับถ้าอยากโทรมาติดต่อสอบถามก็โทรมาได้ครับตามเบอร์ที่ท่านเห็นในหน้าจอนะครับ 0969539660 โชควรีบาดาลสวัสดีครับผม